โยก็ขอสวัสดีชาวแวมไพร์ทุกๆคนทุกๆท่านกันด้วยนั่นเองนะคะสำหรับคลิปนี้เราก็กลับมาอยู่ในส่วนของเกม Roblox ใน map ที่มีชื่อว่า Escape the Darkness กันอีกเช่นเคยนะคะคุณผู้ชมสำหรับคลิปนี้เนี่ยเราก็ยังอยู่กับแฟนของเรากันอีกเช่นเคยเนาะนะคะ ใช่นะคะคุณผู้ชมสำหรับคลิปนี้เราจะมาทำการเล่นในส่วนของไอ้เจ้า Map Escape the Darkness หลังจากที่ห่างหายไปนานเลยนั่นเองเนาะที่จริงก็เห็นว่าอัปเดตมันก็อัปเดตมาได้สักพักหนึ่งแล้วนั่นเอง แล้วก็อันนี้เนี่ยมันจะเป็นอัปเดตเวอร์ชันใหม่ล่าสุดเลยนั่นเองเนาะ ซึ่งในส่วนของอัปเดตครั้งนี้เนี่ยจะมีอะไรบ้างก็ดูกันเลยดีกว่าเนาะว่าอัปเดตเนี่ยมันจะมีอะไรน่าสนใจนั่นเองอันนี้ก็เปิดมาก็คืออันนี้เลยนะเพิ่งเห็นเหมือนกันว่ามันจะมีในส่วนของหน้าจอว่าเราเนี่ยสามารถทำภารกิจอะไรไปแล้วบ้าง แล้วก็ในส่วนของฆาตกรเนี่ยคือใครอะไรประมาณนี้ Brush Make Down อะไรประมาณนี้นั่นเองนะคะคุณผู้ชม ซึ่งก็อัปเดตมาถือว่าโอเคอยู่เนาะ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งที่มาเล่นแบบนี้ด้วยก็เพราะว่ามันมีในส่วนของกิจกรรมวันฮาโลวีนด้วยนั่นเอง เหมือนเขาได้ให้ทำการรวบรวมในส่วนของฟักทองรอบแผนที่ แล้วก็ให้ทำการหลบหนีเพื่อรับในส่วนของ shard แล้วก็ EXP นั่นเอง กิจกรรมนี้เนี่ยจะดำเนินไปจนถึงเดือนตุลาคมนั่นเองเนาะ แล้วก็อัปเดตเวอร์ชันอัปเดตวันที่ 14 นะคุณผู้ชม ต้องเรียกว่าอัปเดตวันที่ 14 นั่นแหละเนาะ อัปเดตวันที่ 14 เดือน 10 ที่ผ่านมา โอ้โห เปิดมาก็ได้เป็นฆาตกรเลยนั่นเองนะคะ ก็อัปเดตครั้งนี้เนี่ยเหมือนเขาจะทำการเพิ่มในส่วนของด่านใหม่เข้ามาด้วยนั่นเองนะ เป็นแผนที่ใหม่ที่มีชื่อว่า The Power Plant นั่นเอง มีในส่วนของบันทึกใหม่ด้วย แล้วก็มีการแก้ไขข้อผิดพลาดและการเพิ่มประสิทธิภาพของ map ประมาณนี้นั่นเองนะคุณผู้ชม คือเข้ามาได้ไม่ได้เข้ามานานนะคุณผู้ชมก็เลยลืมไปแล้วเนาะ ก็ถ้าเล่นไม่โหดเดี๋ยวก็ต้องขออภัยด้วยจริงๆนั่นเองนะคะคุณผู้ชม โอเค เดี๋ยวเราทำการตัดไปตอนที่เราเล่นฆาตกรจบเลยดีกว่า จะได้ไม่เสียเวลานั่นเองเนาะอันนี้นะคุณผู้ชมพอจบเกมก็จะประมาณนี้เลยนั่นเองเนาะ มันบอกข้อมูลทุกอย่างเลยนั่นเองก็ถือว่าโอเคอยู่นะ โอเค ประมาณนี้เลยคุณผู้ชม กด close มาเดี๋ยวเราจะมาดูซิว่าด่านใหม่เนี่ยเราจะได้เจอกันหรือเปล่าเนาะโอเคนะคุณผู้ชมตอนนี้จะเป็น Halloween event เนาะเขาจะบอกว่าให้ทำการหาในส่วนของฟักทองรอบๆบริเวณแบบนั้นเอง และให้ทำการเอาชีวิตรอดออกไปจากที่นี่นั่นเองเนาะ ออกไปจากด่านให้ได้นั่นเองนะ เพื่อรับในส่วนของค่า XP แล้วก็ชาร์จนั่นเอง แล้วก็เขายังบอกอีกว่าเราเนี่ยสามารถเก็บในส่วนของฟักทองได้แค่ 1 ครั้งต่อ 1 แมตช์นั่นเองนะคะคุณผู้ชม เดี๋ยวเราจะมาดูกันสิว่า 1 ครั้งต่อ 1 แมตช์ก็น่าจะรู้เนาะคือเก็บได้แค่ครั้งเดียวแหละแต่ว่าหน้าตาของไอ้เจ้าฟักทองเนี่ยจะเป็นยังไงนั่นเอง อุ้ยด่านใหม่โอเค อันนี้คือด่านใหม่เหรอเนี่ย โอ้โห เอ้ยออกแนวเหมือนแบบดบโดนอยู่เหมือนกันนะ อันนี้ฟักทองเหรอเนี่ย Harvest Pumpkin โอเค เก็บมาแล้วนะคะคุณผู้ชม โอเค สำรวจ map หน่อย สำรวจ map หน่อย โอเค โอ้ พอทำให้เก็บหลายอันอยู่เนาะ โอเคนะคุณผู้ชม หน้าตาบรรยากาศ อันนี้เสียงเปิดประตู เอ้ยะ โอเคอยู่ บรรยากาศนี่คือใช้ได้เลยเนี่ย โอเคฮะ ใส่เปิด เอาอันนี้ใส่ฟิลเนาะ โอเค เราเริ่มมาเป็นในส่วนของไอ้เจ้าตัวนักกีฬามานั่นเองนะ อุ้ย เหมือนฆาตกรจะอยู่ตรงนู้นเนาะ โอเค ตรงนั้นมีคนใส่ฟิวส์ ตรงนี้มีอัปเดตมาอีกอย่างหนึ่งตรงนี้จะดีมากเลยนั่นเอง ตรงที่ว่าถ้าใครเนี่ยใส่ฟิวส์นั่นเอง คือเราจะเห็นด้วยนะว่าเราใส่ฟิวส์ไปกี่อันแล้วก็อยู่ตรงไหนนั่นเอง ถือว่าดีมากเลยเนาะ แต่ฝั่งในส่วนของฆาตกรเนี่ยก็จะเห็นเหมือนกันนั่นเอง โอเค เรียบร้อยฮะ เดี๋ยวเราทำการเปิดอีกอันนึงตรงนี้ โอเค บรรยากาศถือว่าแบบใช้ได้เลยนะ จริงๆด่านนี้ อาจจะแบบต้องฝึกฝนนิดหน่อยสำหรับด่านนี้เนาะ อาจจะต้องมีความเคยชินกับด่านเพียงสักพักหนึ่งอะถึงน่าจะชินเนาะ โอเค อันที่หนึ่ง ปึ๊บ โห ด่านนี้กว้างอยู่พอสมควรนะคุณผู้ชม เอาดีๆแล้วก็เหมือนจะแคบด้วย โอเคฮะ แล้วก็เดี๋ยวเราเอาฟิวส์ไปใส่เนาะ นี่แน่ โอเค ชึบ เรียบร้อยฮะ ไหนดูซิ ตรงนี้เครื่องปั่นไฟ ตรงนี้มีประตูอยู่ ชึบ ชิวๆนะคะคุณผู้ชม ตอนนี้เหมือนจะยังไม่มีใครโดนอะไรเนาะ เหมือนฆาตกรอาจจะยังไม่ชินแมปนะ แมปใหม่ด้วยหรือเปล่า โอเค ชิวๆฮะ จังหวะนี้ โอ้โห แล้วคือยังไปไม่สุดนะคะคุณผู้ชม ยังมีตรงนั้นอีกอะ น่าจะไกลอยู่พอสมควร อ๋อ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งนะคุณผู้ชม ตรงทางด้านบนขวาเนี่ยจะมีในส่วนของหัวใจนั่นเอง ซึ่งมันจะทำการบอกในส่วนของหัวใจของเราว่าเราเหลือกี่หัวใจแล้วนั่นเอง คือเราสามารถมีอยู่ด้วยกัน3ชีวิตนั่นเองเนาะ ถ้าโดนไป3ครั้งคือเราจะตายทันที ส่วนอันนี้ก็เป็นอีกอย่างหนึ่งคือถ้าเรากระโดดเนี่ยไอ้เจ้าไม้นี่ก็จะพังด้วยนั่นเองเนาะ ถือว่าเป็นอะไรที่ดีมากนั่นเองเนาะ อันนี้คืออัปเดตที่เพิ่มเข้ามาใหม่นั่นเองนะคะคุณผู้ชม ก็ต้องคิดดีๆหน่อยแล้วว่าแบบเราจะกระโดดไม้ดีหรือเปล่านั่นเองนะคะ เพราะว่าไม้มันมีโอกาสพังได้ด้วยนั่นเองเนาะ โอเค มีอะไรให้ทำอีก ตรงนี้มีถังน้ำมัน ถังน้ำมันเดี๋ยวเราเอาไปใส่ตรงโน้นเนาะ ไอ้เจ้าถังน้ำมันเนี่ย ก็เหมือนจะต้องทำการใส่ในส่วนของถังน้ำมันเนี่ย หรือว่าน้ำมันใน3ครั้งแล้วนะคุณผู้ชม มันไม่เหมือน ช่วงแรกๆนั่นเองนะ ที่แบบใส่แค่3ครั้งก็คือเต็มนั่นเองเนาะ ครั้งนี้จะต้องใส่3ครั้งนั่นเองนะคะคุณผู้ชม โอเค อันนี้คือใส่2คนมันยังไม่พอเลยนะ เดี๋ยวต้องไปเอาถังน้ำมันมาอีกอันหนึ่งเนาะ ชึบ ตอนนี้ยังไม่เจอฆาตกรเลยค่ะคุณผู้ชม มาใส่เป็นรอบสุดท้ายนั่นเอง โอเค อัปเดตครั้งนี้ก็น่าจะมีประมาณนี้นั่นแหละเนาะ ส่วนไอเทมหรือว่าอะไรในเกมที่อัปเดตเพิ่มเติมมายังไม่มีอะไรมากนั่นเองนะคะคุณผู้ชม โอเค ถ่ายถังน้ำมันแบบชิลๆ โอเค เรียบร้อยฮะ นี่แน่ ไปออกกันได้คุณผู้ชม แล้วก็เหมือนพอเราสวมใส่ในส่วนของฟักทองแล้วเนี่ย เราจะมีออร่าด้วยนะคะ สีทองๆตรงนี้เนาะ อุ้ย เสียงหัวใจอยู่ใกล้ๆ อุ้ย ออกได้แล้ว โอเค โอ้ตอนนี้เป็นทางรถไฟเหรอเนี่ย โอ้ เป็นทางรถไฟอ่ะคุณผู้ชม กว้างมากเลยนะเอาจริง โอเค อันนี้ก็ทางออกเรียบร้อยฮะ น่าจะไม่มีอะไรมากนะ ประมาณนี้นะคุณผู้ชม จบเกมแบบ งงๆ <laughs> จบเกมแบบเร็วมากนะคะ โอเค แล้วเราจะทำการเล่นกันอีกสักรอบนึงนั่นเองเนาะ แต่ว่าเดี๋ยวเราจะทำการตัดไปตอนที่เราเจอในส่วนของด่านใหม่เลยดีกว่าเนาะ เพราะว่าอยากเล่นด่านใหม่ให้มันแบบนานกว่านี้นั่นเองนะคะ รู้สึกว่าตานี้มันจะแบบว่า จบเร็วไปหน่อยนั่นเองเนาะ โอเค ไหนดูสิ ใครทำหน้าที่อะไรไปบ้าง โอ้โห most task complete เหรอเนี่ย ว้าว <laughs> โอเค ประมาณนี้เนาะ โอเค เดี๋ยวทำการไปเล่นอีกสักตาหนึ่งนั่นเอง แต่ว่าต้องเป็นในส่วนของด่านใหม่นั่นเองเนาะอ๋อ แล้วก็อันนี้ด้วยคุณผู้ชมที่อัปเดตเพิ่มเข้ามาใหม่จะเป็นในส่วนของที่ AFK Zone นั่นเอง ที่ AFK Zone เนี่ยไม่มั่นใจนะว่ามันเพิ่มทั้งค่า XP แล้วก็ค่า Charge หรือเปล่านั่นเองนะคะ คุณผู้ชมไม่เคยเข้าไปเลยเนาะ แต่ก็น่าจะเป็นอะไรที่ดีมากๆเลยนั่นเองสำหรับโซนนี้ก็สามารถมา AFK กันได้นั่นเองนะคะคุณผู้ชม โอเค แล้วก็เหมือนอีกอย่างหนึ่งที่เห็นเพิ่มเข้ามาเนี่ยจะเป็นในส่วนของ Raw Archive นั่นเองนะตรงนี้เนาะ มันน่าจะเป็นในส่วนของ Story อะไรสักอย่าง ซึ่งเราเนี่ยจะต้องทำการตามหาโน้ตนั่นเอง ซึ่งหน้าตาของโน้ตเนี่ยมันจะตกตาม map นั่นเองนะ อันนี้คือก็ไปเก็บมาบางส่วนแล้วนั่นเองนะคะคุณผู้ชม มันหน้าตาเป็นยังไงก็เดี๋ยวพาไปดูกันอีกทีถ้าเจอนะคุณผู้ชมในส่วนของไอ้เจ้าแผ่นโน้ตนี้เนาะ แต่ว่าต้องไปเจอในส่วนของด่านใหม่เลยดีกว่าจะได้ไม่เป็นการเสียเวลานะคะคุณผู้ชม เดี๋ยวเราจะมาดูกันสิว่าเราจะได้เจอด่านใหม่กันหรือเปล่านะคะ เอาล่ะคุณผู้ชมตานี้ได้เป็นในส่วนของฆาตกร แต่ได้เล่นด่านใหม่นะคะ โอเค นี่แน่เดินไปหนึ่งทีค่ะคุณผู้ชมนี่คือด่านใหม่เนาะ แต่ว่าคราวนี้เราได้เป็นในส่วนของฆาตกร โอเค มา เรียบร้อย โดนไป2คนจังหวะนี้ วนกลับมาก็โดนไปสิครับ โอเค จังหวะนี้เห็นคนคนหนึ่งเนาะ อยู่ไหนน่ะ อ๋อ อยู่นี่ โอเค งั้นเดี๋ยวเราคนนี้ก่อนก็ได้มั้ง ไม่ต้อง อันนี้หรอกคุณผู้ชม โอเค แล้วก็มีคนปั่นไฟ เราไปฆ่าคนที่ปั่นไฟก่อนดีกว่าเนาะ ฮัลโหล นี่แน่ อ้าว อุ้ย อุ้ย คือเราแหลกหรือว่าเขาแหลกกันครับคุณผู้ชม งงนะ เอาจริง โอเค โดนไปแล้ว โอเค ชุบ นี่แน่ โอเค ชึบ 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 โอเค ตัวนี้กระโดดได้เนาะ เพิ่งสังเกตเห็นนะเนี่ย เรียบร้อยฮะ โอเค มีคนอยู่ตรงนู้น อุด่านนี้กว้างคุณผู้ชมแล้วก็ซับซ้อนมากด้วยอ่ะจริง นี่นะทำอะไรกัน อ้าว <laughs> ออกกันต่อหน้าต่อตากันเลยนะคะ โอเค ค่ะ เรียบร้อย มีตรงนั้นคนหนึ่งเนาะ กำลังหิวซะด้วยกำลังหิวซะด้วยทำอะไรกัน นี่แน่ จะช่วยเพื่อนเหรอ เลี้ยวไปทาง ซ้ายนะฮะ ไปดักดีกว่า ดักอยู่นี่ไง ฮัลโหล นี่แน่เรียบร้อยฮะ โอเค มีตรงนั้นคนหนึ่งเนาะ กำลังหิวซะด้วย โอ้ตรงนี้มีสวน มีอันนี้ด้วยเพิ่งเห็นนะคุณผู้ชม ดีแน่ อ้าวไปไหนแล้วอะ อ๋อโอเค อุ้ยนางเลี้ยวคุณผู้ชม นี่แน่โอเค โอ้รอดไปแล้ว ชึบ น่าจะ คนนี้ได้อยู่ แล้วก็เหลือคนนี้เนาะ ปิดประตูงั้นหรือปิดประตูงั้นหรอ โอเคค่ะคุณผู้ชมอาจจะแหลกๆก็ต้องขออภัยด้วยนิดนึงนะคะ โอ้โห โอเค จบแล้วเนาะ น่าจะเก็บค่าครบทุกคนแล้วเนาะคุณผู้ชม ประมาณนี้เลยสำหรับในส่วนของด่านใหม่นั่นเองนะคะ หรือว่าด่านที่มีชื่อว่า The Power Plant ของไอ้เจ้าเกม Escape the Darkness นั่นเองนะคุณผู้ชม โอเค โอ้โห จบเกมอย่างไวอีกเช่นเคยนะคะ ตอนนี้ไม่ได้เล่นเป็น Survival แอบเสียดายอยู่นิดนึง แต่ก็ได้เล่นเป็นในส่วนของฆาตกรในด่านใหม่ก็ถือว่าโอเคอยู่นะโอเคสำหรับใครที่ชอบคลิปนี้เนี่ยก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งเพื่อที่จะได้เป็นกำลังใจให้กับเราด้วยนั่นเองนะคะคุณผู้ชม แล้วก็สำหรับคลิปหน้าเนี่ย โอ้โห บอกเลยว่าเกมที่อัปเดตเข้ามาเนี่ยคือเพียบมาก คือเยอะมากนะคุณผู้ชมก็ต้องขอดูก่อนนะว่าจะทำการอัดคลิปอะไรต่อไปในวันพรุ่งนี้ดีนะคะคุณผู้ชม โอ้โห ทั้ง Anime Fighting ก็อัปเดตวันฮาโลวีน ไอ้เจ้า map เพิ่มมา2 map ของSurvive the Night ก็อัปเดตเข้ามาอีกคุณผู้ชมอยากดู map ไหนก่อนก็สามารถพิมพ์ไว้ที่ใต้คอมเมนต์ได้เลยนั่นเองนะคะ โอเคสำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอลาทุกๆคนกันไปก่อน เอาไว้เจอกันคลิปหน้านะคะผม